ครับผมก็มาแวะดูชมเหมือนเดิมนะตอนเย็น ก็ตามนี้นะดอกตามที่เราเห็นนี่แหละตามภาพ ก็ไม้ไซส์ขนาดนี้นะครับผม ก็เผื่อชอบไม้ชุดนี้อยากจะไปเลี้ยงดูที่บ้านที่สวยก็ได้นะดอกสวยทุกต้นนั่นแหละครับผม ชุดนี้ห้าต้นสามร้อยบาทรวมส่งนะครับผมห้าต้นสามร้อยบาทรวมส่งราคาเบาๆนะครับผม เอาไปเลี้ยงไม่นานเราก็ได้ไม้โตๆนะแล้วก็มีฟอร์มที่สวยๆอันนี้ต้นเมฆพันธุ์เขา กิ่งพันธุ์ อันนี้ก็ต้นเมฆพันธุ์กำแพง นี่เป็น ดอกไม่ชมมันแหละ ก็จะเสียบให้ชมอยู่คืนนี้ไม่รู้จะได้เสียบไหมนะ ก็เตรียมตอไว้เสียบอยู่ ตอนที่เสียบแล้วก็ ก็มีนะ ก็มีติดบ้างกันแหละนะพอดีไม่ดูแลเอาเลยช่วงนี้ก็ปล่อยเอาไว้ก่อนปล่อยเยอะหน่อย เดี๋ยวต้องแก้ไขต้องทำงานคืนนี้ ก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากมายหรอกนะก็ สิ่งเล็กที่ทำตรงนี้แหละนะก็ เดี๋ยวชอบไม้ชุดนี้นะ ราคาเบากระเป๋านะสามร้อยบาทเองห้าต้นชุดนี้ครับผมก็มาเท่านี้แหละนะขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ